ก็จะเป็นลักษณะนี้สองชั้นสามชั้นก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นโบเงินโบทองก็ได้นะคะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็มัดเข้ามาณตรงนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับสาวเอเช่นเคยนะคะกับช่องเทยทำกิน Channel นะคะคุณผู้ชมวันนี้สาวเอนะคะมาตามนัดนะคะได้นัดกับคุณผู้ชมเอาไว้ว่าคลิปอ่าต่อไปนี้ก็จะทำให้ความรู้นะคะจะเป็นความรู้อะไรนั้นนะคะสาวเอมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมนะคะก่อนชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามให้สาวเอด้วยนะคะคุณผู้ชมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะสำหรับสาวเอก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมนะคะเป็นอะไรนั้นนะคะก็ไปดูกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นช่อประธานนะคะคุณผู้ชมหรือช่อเชิญนะคะในงานศพนะคะก็มีวิธีการทำนะคะมาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะคะคุณผู้ชมช่อเชิญช่อประธานบางพื้นที่ก็เรียกไม่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเนาะในที่นี้สาวเอก็ทำให้ดูในลักษณะแปดดอกดังนี้ นะคะคุณผู้ชมนี่คือเป็นดอกกุหลาบนะคะส่วนดอกอื่นๆก็จะอัพให้ดูไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมนะ พร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมกันแล้วเข้าไปดูวิธีการทำได้เลยจ้า เต้นๆคุณผู้ชมสำหรับอุปกรณ์ในการทำช่อประธานนะคะหนึ่งนะคะก็จะมีดอก ดอกไม้นะคะดอกบานนะคะเจ็ดดอกนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ดอกกุหลาบตูมหนึ่งดอกนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นดอกกุหลาบนะคะจะเป็นดอกอะไรก็ได้นะคะตรงนี้เราจะทำใช้ดอกแปดดอกนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีกาวนะคะ แล้วก็โบนะคะ แล้วก็แพรนะคะแพรแพรหนวดจันทร์นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ กระดาษย่นดำนะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีนะคะอันนี้คือธูประกำนะคะคุณผู้ชมธูประกำนะคะ คัตเตอร์นะคะแล้วก็เทียนไข นะคะ แล้วก็ด้ายนะคะคุณผู้ชมเนาะนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมด ในการทำช่อประธาน นะคะ วิธีการทำนะคะคุณผู้ชมเริ่มแรกก็ ใช้ ดอกตูมนะคะวางทาบแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ใช้ดอกบานสองดอกนะคะ มัดรวมกัน มัดรวมกันแบบนี้นะคะ อ่าแล้วก็ เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะคุณผู้ชม อ่า นะคะ ให้ทับกับ ดอกตูมของเรานะคะ อ่า ให้เรียงแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเนาะ แล้วก็ดึงลวดด้านหลัง แบบนี้นะคะ ไขว้กันแล้วก็ หมุนเลยค่ะ นะคะ ให้แน่นนะคะ อ่า แล้วก็มาจัดด้านหน้าให้สวยงามนะคะคุณผู้ชม ก็จะได้สามดอกแรกนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะใช้ ดอกบานสามดอกเช่นกัน นะคะ บานสามดอกนะคะ อ่าวางเรียงกันแบบนี้นะคะไขว้กันแบบนี้นะคะ แล้วก็มัดหมุนเลยค่ะ หมุนลวดนะคะ อ่า เมื่อหมุนลวดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเอา เข้าไปมัดที่ไม้นะคะ อ่า ดูนะคะคุณผู้ชมเนาะ แทงเข้าไปในไม้นะคะ อ่า แบบนี้นะคะ อ่า ดึงให้ตึงนะคะ เมื่อดึงดอกไม้จันทร์ตึงแล้วก็ หมุนไม้ด้านหลังเลยนะคะ เอ้ย หมุน ลวดด้านหลังเลยนะคะ บิดเลย นะคะ แล้วก็มาจัดด้านหน้านะคะ อ่า นะคะ ช่องไฟช่องอะไรก็ ดู ดีๆก็แล้วกันนะคะ คุณผู้ชมเนาะ อ่า ต่อไปสองดอกสุดท้ายนะคะ ก็มาไขว้กันแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ หมุนบิดลวดเลยนะคะ อ่า บิดลวดเป็นเกลียวนะคะ ทีนี้ ตัวนี้เราก็จะสอดเข้าไปตรงนี้นะคะ เห็นนะคะ เห็นขาลวดนะคะ อ่า ดึงเข้าไปแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม อ่า ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ สอดเข้าไปให้ลึกกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ อ่า นะคะ แล้วก็ไขว้ ลวดด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดลวดเลยค่ะ บิดให้แน่นนะคะ ตัวลวดตัวสุดท้าย ให้เอากลับไปด้านหน้านะคะ พับกลับไปด้านหน้านะคะ อ่า นะคะ คุณผู้ชม ก็ ประกอบดอกนะคะ ช่อประธานนะคะ แล้วก็จัดเรียงหนวดจันทร์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ เราก็ จะตัด อ่า กระดาษย่นนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วได้นะคะ ใช้ความประมาณนะคะ คุณผู้ชมเนาะ ประมาณหนึ่งนิ้ว หรือว่าประมาณสองเซนก็ได้นะคะ อ่า ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อ่ะ ใช้ อ่ะธูประกำนะคะ ธูประกำเราจะใช้ส่วนที่เป็น ขี้ธูปตรงนี้นะคะ วัดนะคะ วัดแบบนี้นะคะอ่า ใช้ประมาณนี้ก็ อ่าตัดตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะคุณผู้ชมแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งธูประกำนะคะ ค่อยๆใช้กันคัตเตอร์นะคะแบ่งๆนะคะ อ่าแบ่งครึ่งก็จะได้เป็นสองส่วนแบบนี้นะคะเราก็จะใช้หนึ่งซีกนะคะ แล้วก็เทียนนะคะคุณผู้ชม เทียนไขนะคะ วิธีการมัดนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะใช้ธูปนะคะ แล้วก็เทียนแบบนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็มัดด้วยด้ายนะคะ จะได้แน่นๆนะคะ มัดด้วยด้ายชั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะมัดสองขั้นนะคะคุณผู้ชม อ่าขั้นที่หนึ่งนะคะ ต่อไปก็ขั้นที่สองนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่า เป็นดอกอะไรก็ได้นะคะคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้อง เป็นดอกกุหลาบนะคะ อ่าเมื่อทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ใช้ พันดำนะคะพัน พันก้านด้วยสีดำนะคะใช้กาว นะคะคุณผู้ชมแปะแบบนี้นะคะ ติดแล้วก็ เอามาไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็พันรอบนะคะ ให้ติดกาวปมที่อยู่ข้างหลังนะคะคุณผู้ชมเนาะ อ่าแล้วก็ดึงนะคะ หรือว่าใช้กรรไกรตัดก็ได้นะคะ อีกหนึ่งขั้นนะคะพันพันดำปิด ปิดเส้นด้ายนะคะคุณผู้ชมเนาะอ่าแปะกาว ไปด้านหลังนะคะ อ่า ถ้าเพื่อความสวยงามก็ใช้กรรไกรตัดก็ได้นะคะ อ่า ทีนี้นะคะ ด้านหลังนะคะคุณผู้ชม เราก็จะทากาวตามยาวเลยนะคะตั้งแต่ปลายไม้นะคะ มาเลยนะคะ ทามาเรื่อยๆเลยนะคะคุณผู้ชม ทาจนสุดด้ามนะคะ แล้วก็ ใช้กระดาษย่นดำนะคะ แปะตรงปลายไม้ ด้านบนสุดแบบนี้ ดึงมาข้างล่างนะคะ อ่า แปะให้ติดกาวนะคะคุณผู้ชม เมื่อติดเสร็จแล้วนะคะเราก็ ตัดออกเลยนะคะ กาวเสร็จแล้วออกไปนะคะ อ่า ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเนาะเมื่อติด เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็จะ ตกแต่ง นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะตกแต่งไม้จันทน์นะคะโดยใช้กรรไกรตัด ตัดออกเลยนะคะคุณผู้ชมเนาะ อ่า ตัดแบบนี้นะคะโค้งให้สวยงามนะคะ อ่านะคะคุณผู้ชม ตัดให้สวยงามแบบนี้นะคะแล้วก็จัดดอกนิดๆหน่อยๆคือขั้นตอนการใส่โบนะคะโบก็จะเป็นลักษณะนี้สองชั้นสามชั้นก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นโบเงินโบทองก็ได้นะคะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็มัดเข้ามาณตรงนี้ นะคะ อ่ามัดเข้ามาตรงนี้นะคะคุณผู้ชม ด้านหลังนะคะ อ่า บิดลวดนะคะ แน่นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเนาะ อ่าแล้วก็จะได้ ช่อประธานนะคะสวยงามนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมเนาะ ช่อประธานหนึ่งช่อตรงนี้เราจะขายอยู่ที่คู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณผู้ชมเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ นะคะเป็นกำลังใจให้สาวเอ๋ด้วยนะคะกดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะคุณผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ช่อประธานดอกกุหลาบนะคะก็ขอลาคุณผู้ชม พร้อมกับสาวเอ๋ไปแต่เพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมขอบคุณและสวัสดีค่ะ